ไหมอยู่ทุกหย่อมหญ้าเนี่ยมึงดู
วันนี้เรามาเก็บแมงจีนูน ไลฟ์สดๆ
เปิดพิสดาร
แต่ยังไม่เคยลองชิม แต่มาเก็บก่อนตอนเนี้ย ก้นอวบๆเดี๋ยวเสร็จแน่ อูดูมันกินดิ กัดกินอร่อยอร่อย
ก็มึงพอใบ ดอกกู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีหนอนไหมเนี่ยกูขอสังเกตอ่ะนะ
จะป้อมมาเหลือเป็นใบ ไม่มีดอกยังไม่ออกหน้านี้นุ่น
ไอ้นี่ติดดอกสีชมพูเปลี่ยนสีให้มันสิกะ
แมงมันอยู่ เออไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะเป็นดอกขาวๆที่อยู่ดอยช้างอ่ะ
ทำไมบ้านก่อน เหรอ
กูไปเอาต้นลักต้นมาไหมอยู่ทุกหย่อมหญ้าเนี่ยมึงดู
วันนี้เรามาเก็บแมงจีนูน ไลฟ์สดๆ
เปิดพิสดาร
แต่ยังไม่เคยลองชิม แต่มาเก็บก่อนตอนเนี้ย ก้นอวบๆเดี๋ยวเสร็จแน่ อูดูมันกินดิ กัดกินอร่อยอร่อย
ก็มึงพอใบ ดอกกู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีหนอนไหมเนี่ยกูขอสังเกตอ่ะนะ
จะป้อมมาเหลือเป็นใบ ไม่มีดอกยังไม่ออกหน้านี้นุ่น
ไอ้นี่ติดดอกสีชมพูเปลี่ยนสีให้มันสิกะ
แมงมันอยู่ เออไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะเป็นดอกขาวๆที่อยู่ดอยช้างอ่ะ
ทำไมบ้านก่อน
จ๋า คุณแม่
มาไกหุยจน ไกหัวจนตายแล้ว ว่าที่เป็นปุ้ม
จ๋า คุณแม่
มาไกหุยจน ไกหัวจนตายแล้ว ว่าที่เป็นปุ้ม บ่มี
มันบินขึ้น เดี๋ยวรอทีเยอะๆ
ถ้าตีเรื่องมันก็ตีดาวเหรอ บ่มีนะนี่
ว้าย ตายต้องตก
ไหน
มันสองตัวละเอ็มนี่ แมงนูนก็มีเนาะ เก็บเอาหลอดไฟไงแล้วก็ถามเอ็มอะได้แมงมัน